สวัสดีค่ะโยคะง่ายๆ by เพื่อนเก๋และเพื่อนเชิญนะคะวันนี้เราจะมาทำท่าอะไรเนี่ยชลิ
ก็เคยดูในคลิปคลิปหนึ่งนะคะเขาสอนอยู่อะชอบมากเลยเป็นท่ายืดเส้นยืดสายตอนที่เราตื่นนอน ซึ่งสมัยที่เชอรี่ยังเดินไม่ค่อยได้เชอรี่ก็ตื่นมาแล้วก็ทำท่ายืดเหยียดเพราะว่าเป็นคนที่ตึงเข่าตึงไหล่หมดเลยนะเป็นเจ็ดท่าเรื่องเรื่องเจ็ดท่ามหัศจรรย์ <laughs> โอเค
โอเค
งั้นเราก็เหมือนกับเราอยู่บนที่นอนนะคะตอนเช้าๆนอนลงไปที่นอนเลยค่ะนะเราบนเสื่อเนาะเอาหัวไปด้านไหนดี เอาหัวไปด้านนี้โอเคหัวไปด้านนี้ก่อน นอน ธรรมดาธรรมดาก่อนเลยนะคะสบายๆนี่เพื่อนเก๋จะทำเป็นครั้งแรกได้ใช่ไหม
ใช่ครั้งแรก
<laughs> จากนั้น
อย่าอย่าไอ้นี่มากนะเดี๋ยวไม่ได้อืม
ใช่ไหม อ่ะตะแคงค่ะนอนตะแคงค่ะ นอนทับนอนหนุนไปบนแขนซ้ายนะคะฝ่ามือคว่ำลงค่ะ นอนอย่างนี้เลยสบายๆเสร็จแล้วค่อยๆดูนะคะมันจะสับสนนิดนึง เพื่อนเก๋อาจจะงงชะโงกหน้า
ใช่เราจะสับสนนะเนี่ย
ก็คือเราจะเอาแขนขวาไปข้างหน้าขาซ้ายไปข้างหลังค่ะท่าที่หนึ่งค่ะ แล้วก็วาดปัดไปข้างหลังค่ะปึ๊กอย่างนี้
สลับกันอ่า
เออสลับกันเพื่อนเก๋เอาหัวมาทางเพื่อนเชอมา
ทำกี่กี่รอบคะ
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเก๋จะงงอ่ะทำไปสักสามรอบค่ะ
อ่าอุ้ย
หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะปึ๊ก
อืม
ปล่อยเท้าอ่าท่าที่หนึ่งแล้วนะ
โอเค
ต่อมาเป็นท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองก็งอเข่างอเข่าขวา
งอเข่าซ้าย
กระดกเอองอเข่าซ้ายกระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะคะ
โอเค
ส่วนขาขวายกขึ้นมากระดกปลายเท้าขวาด้วยถ้ามือจับถึงเอามือจับไปที่ฝ่าเท้าถ้าจับไม่ถึงจับตรงที่เราถึงหน้าแข้งข้อเท้าได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ โอเค จับไว้อันนี้ครูเขาเรียกว่าท่ากวาดหน้าเราจะทิ้งตัวไปข้างหน้า
ท่าอะไรนะคะเชอรี่
กวาดหน้ากวาดหน้า
กวาดเหรอ
<laughs> กวาดบ้านเราจะไปข้างหน้า
อ่าอ่า
<laughs> โอเคไปทิ้งขาขวาไปด้านหน้าขาซ้ายไปข้างหลังปึ๊กหันไปข้างหลังอย่างนี้
อ่า หันไปข้างหลังเหรออ่า
กลับ อ่าข้างเราก็เราก็กลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
กลับมาวืดวาดวืดอย่างนี้
วักขึ้นมาเนี่ย
วาดพืดอย่างนี้เพื่อนเก๋ด้วยอ่ะแล้วก็ตั้งใหม่ค่ะกลับมา
โอเค
step หนึ่ง
อ่า
ทิ้งตัว แล้วก็กวาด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 กลับมา
เอากวาดใช่ไหม
กวาดกวาดมากลับมา กลับมาตรงกลาง ก็ทิ้งขาไปข้างหน้าค่ะ กวาดมาตรงหน้ากวาด
กวา ด
โอเคกลับมาตรงกลางอันนี้เป็นสามครั้งเป็นเซตหนึ่งนะคะแล้วก็ท่าที่สามค่ะกระดกปลายเท้า
จับ ค่ะ
ขวาค่ะมือตั้งตรง
ไปด้านอย่างนี้เหรอทำแหลมๆขึ้นไปอย่างนี้ใช่ปะไปทาง
อาแหลมๆใช่พ้อยเท้า
ไปเท้า
อันนี้เขาเรียกกวาดหลังนะเราจะทิ้งขา
อืม
ขวาไปข้างหลังเอามือซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งสองสามกวาดตึ้งแล้วก็กวาดกลับมาค่ะกวาดกลับมา
กวาด
กวาดกลับมา ตั้งกำตรงเหมือนเดิม ทิ้งไปข้างหลัง
ไง
กวาดค่ะกวาด
วาด
ตรง แล้วก็ทิ้งไปข้างหลัง
ยังไง
กวาดกลับมา
เพี้ยนละ
เออสามรอบ
โอเค
อ่ะต่อไปก็เป็นท่าที่สี่งอเข่าขวาไอ้เข่าขวาซ้ายไว้เหมือนเดิมนะแต่ว่าให้ขยับให้มันตรงกับสะโพกอะค่ะ
เข่าซ้าย เอาเท้าฉากเลยเหรอเชอรี่เอาฉาก
ฉากฉากฉากเลยแล้วก็มืออะค่ะให้ประสานมือกันไว้แล้วก็ชี้นิ้วชี้ไปเป็นนักรบ
อืมอืม
ส่วนขาขวาข้างบนก็ให้งอไว้อย่างนี้นะคะจากนั้นเราจะเขาเรียกว่ากระดึงดึงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
เตะไปเหรอ
เตะเออเตะขึ้นเตะเข่าขึ้นนะสิบครั้งนะคะเริ่มค่ะหนึ่ง
อืม หนึ่ง
สอง
สอง
สามระวังข้างสี่ห้าสะบัดขึ้นไปหกเจ็ด
ห้า เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบเข่าขวาไม่ดีเชลิก็เลยค่อยๆสะบัดนะค่อยๆโอเคคราวนี้ก็คลายแล้วก็เอาขาขวาค่ะมาข้างหน้าเหมือนเราก่าย
สิบ อ่าเหมือนกอดหมอนข้างใช่ไหม
อ่า บอกกอดมอนข้างใช่แต่ให้มันให้มันฉาก
ให้มันอยู่เหนือเข่าอีกข้างหนึ่งไหม
มาให้มันฉากให้มันฉาก
ฉากเหรอ
ฉากเราก็เอาเข่าข้างซ้ายอะค่ะ
อ๋อเอาขาซ้ายวางตรง
ขาซ้ายวางตรงแล้วก็คว่ำคว่ำขาซ้ายลงนะคะเหมือนเรานอนคว่ำอย่างนี้เลยแล้วปรับท่ามาเป็นเหมือนนอนคว่ำอย่างนี้เลยเออจากนั้นเอาแขนซ้ายมาจับขาเข่าขวา
อืม อืม โอเค
ปึ้งจับอ่าจับแล้วเราก็อย่างนี้เราจะขวาดไปข้างหน้า
อืม
นี่นะมือมือมือขวาว่างอยู่ใช่ไหมคะเดินมือเป็นปูไต่ข้างหลังค่ะเหนือหัว
ไปไปไป
ตึ๊ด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 วัดเป็นวงกลมวัดเป็นวงกลมกลับมาตึ๊ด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 หนึ่งรอบเออสองรอบจะตึงมากเลยตึงไหมเพื่อน
สองรอบ อืมสบายเรากวักน้ำขึ้นมาได้นะเนี่ยกวักน้ำ
จ้า สามรอบจากนั้นหมุนกลับค่ะหมุนกลับหมุนกลับหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
สองรอบสุดท้ายค่ะสามจากนั้นเสร็จแล้วเป็นท่าที่เอ๊ะสี่สี่ไปแล้วนี่
สี่ เอาเหรอ
ห้าท่าที่ห้าก็คือจับตรงนี้ค่ะจับข้อเท้าเออเอ๊ะงงอ๋อยังนี่ดิท่านี้ท่าหนึ่งขยับขึ้นมาก่อนกลับขึ้นมานะเราก็งอเข่าไว้อย่างนี้จากนั้นเนี่ยเราจะดึงขาขวาตรงนะคะขาขวาตรงนอนทับบนบนมือเฉยเมื่อกี้ข้ามไปหนึ่งท่าขอโทษค่ะอ่าหนึ่งดึงดึงเข่าก็หาตัวนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ขาให้ตรงไว้ใช่ปะ
สาม อ่าใช่เข่าตรงนะสี่
เนี่ยยังไงวะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เราต้องการที่จะเปิดแฮมสตริงแล้วก็หน้าสะโพกนะคะ
สอง
โอเคจากนั้น
สามแอบทำเพิ่ม
เอามือเอาเอาขาขวาค่ะมาข้างหน้ายืดตรงแล้วก็เอามือซ้ายจับไปที่ข้อเท้าค่ะหรือฝ่าเท้าได้ก็จับเลยโอเคเป็นลักษณะนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะทำปูไต่ค่ะปูไต่ค่ะวาดไปตามเข็มนาฬิการอบที่หนึ่ง ไต่ไปสามรอบนะคะรอบที่สองค่อยๆก็ได้ค่ะ ช้าๆก็ได้
โอเค
อ่ารอบที่สามค่ะ ตรงๆนะแขนต้องเหยียดตรงนะคะ
โอเค
ต่อไปทวนเข็มนาฬิการอบที่หนึ่งค่ะ วาดไปค่ะวาดเป็นวงกลมนะคะ ค่อยๆไต่ ไต่ตัวเนี่ยเราอาจจะเอี้ยวไปถึงมือปลายเท้าขวาได้โอเคครบแล้วเนาะสามรอบเนาะ
ค่ะ
นะคะ จากนั้น หมดครบอย่างมาเจ็ดท่า ประมาณนี้แหละเจ็ดท่า
เจ็ดแล้วเหรอ
เจ็ดแล้วมั้งเจ็ดแล้วนะ
โอเค
ถ้าไม่เจ็ดก็พอละ
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้เราทำข้างนี้แล้วอะทำอีกข้างหนึ่งค่ะเปลี่ยน
ค่ะ ต้องทำอีกข้างหนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยน
หัวไปด้านนี้แทนเนาะ
อ่ะหัวไปด้านนี้แทนอ่ะ โอเค ท่าแรกจำกันได้ไหมคะ
จำไม่ได้แล้วว่าเลยเราตาม
มีใครจำได้บ้างไหม <laughs> โอเค นอนทับบนมือขวาเนาะแล้วก็อ่ะปะเอาอย่างนี้ปัด ไปให้ปึ้ง
ปึ้ง
หนึ่ง
โอ้โหเราเข้าใจเชอรี่ละ
สอง
ทีนเต็มหน้าเราเลย ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
สาม
เมื่อกี้เราก็ทำไปทีหนึ่งใช่ปะทีนเราอยู่หน้าเธอ เร็วเร็ว
ใช่ใช่โทษที่
เร็วๆอย่าหยุดอย่าขำจำท่าไม่ได้
ท่าที่สอง กระดก เท้าซ้าย
แค่สองใช่ปะ
แล้วจับ แล้วก็เอากวาดหน้ามาทิ้งมาข้างหน้ามือไปข้างหลังกวาดกลับค่ะกวาดกลับ
เอาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กลัว
จำไม่ได้
กวาด
ยังไงอะกวาดยังไงนะเพื่อน
กวาดอย่างนี้อ่าแล้วก็ขึ้นมาก่อนอ่ะขึ้นมาตรงกลางกระดกปลายเทาทิ้งขาขวาซ้ายไปข้างหน้ามือไปข้างหลัง
เอาคือ ไป้ กวาดจากข้างหลังลงไปก้นใช่ปะ
กวาดจากข้างหลังอย่างนี้อ่าไปก้นอย่างนี้ปึ๊บให้สุด
ปึ๊บ
แล้วก็กลับมาครั้งที่สามทิ้งขาไปข้างหน้าแขนไปข้างหลังกวาดกลับมา
กวาด
หนึ่ง ท่าที่สาม พอยปลายเท้า
อืมไป
มือตรง โอเคทิ้งไปข้างหลังมือข้างหน้าหนึ่งกวาดกลับมา เออ กลับมาตรงกลาง ทิ้งไปข้างหลัง <laughs> แล้วข้างหน้ากวาดกวาดกลัวข้างหน้าเพื่อน
ยังไง
อ่าครั้งต่อไปค่ะไปข้างหลังนี่พยายามยั้งไว้กูเลย โอเค จากนั้น ท่าที่สี่ น่าจะเป็นงอเข่า ขนานนะคะเป็นนักรบนะเป็นนักรบ อ่าเป็นนักรบอย่างนี้กระโดดไว้อ่ะ สะบัดขาสะบัดเข่าขึ้นน่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบค่ะอ่าเมื่อกี้เราข้ามไปท่าหนึ่งจำได้ใช่ไหม
อ่ะ
อีกท่าหนึ่งเราก็นอนเหมือนเดิมค่ะ อ่า ดึงอ่ะขาตรงนะขาข้างหลังตรง
อ่าฮะ
ข้างล่างตรงแล้วก็ดึงเข่าเข้ามา
ไอ้ยขาตรงดึงข้อศอกใช่ปะ
หนึ่ง อ่ะยืดยืดขาเออ นอนบนถูกไม่ไม่จับตรงนี้จับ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 ตรงนี้ข้อเท้า
เว้ยยังไงวะ อ๋อขาตรง
อ่ะขาตรงขาล่างตรง อ่ะ ดึงขาก็ขาตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยิ้มเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าใครตึงก็เอาเท่าที่ได้นะคะต่อมา เอาเข่ามาข้างหน้าค่ะเข่าซ้าย
อืม
เหมือนเราก่าย
อืม
หมอนข้างเนาะ เริ่มเหนื่อย <laughs> แล้วก็เอามือมือขวามาจับเข่าซ้ายค่ะ อืม ผมหลุดไปหมดแล้วนะโอเค เตรียมพร้อม <sighs> ไปข้างหน้านะคะไปข้างหลัง ไอ้ตูไตมือไปข้างหลังหนึ่งตามเข็มนาฬิกา สอง อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยวันนี้ถ่ายภาพเข้าสถานที่
เสียงหวอก็มี รถมารับเราไปปฐมพยาบาลนะ
สาม สี่เอาเกินแล้วค่ะสามทวนเข็มนาฬิกากลับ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  ไม่มีสมาธิเลยรอบที่สอง รอบที่สาม โอเค ต่อไป โอ้
อะไร
ทำเองก็เหนื่อยเองนะคะ เราจะจับ ขา อ่ะจับจับ จับส้นเท้าได้จับนะคะปลายเท้าได้จับค่ะโอเค นาฬิกาใหม่ค่ะทวนตามเข็มนาฬิกาไปทางไหนวะ ไปบนหัวน่ะไปบนหัวไม่รู้เหมือนกันอ่ะหนึ่งรอบที่หนึ่ง
ไม่รู้อะ เออ
รอบที่สอง
สอง สามอุ้ยตายละเพชร
รอบที่สาม
อืม
รอบที่สี
สี่่
อ้าวเกินอีกแล้วเพื่อนต้องสามรอบเท่านั้นเองเอากลับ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 
เอา <laughs> ก็สามไม่ใช่เหรอ ไม่มีการ อันนี้สต็อกกัน
มาข้างหน้า สมาธิหายเพราะว่ากำลังคิดว่าต่อไปจะทำท่าอะไรดี
เออ เอ๊ะเป็นสุดท้ายหรือยังเนี่ย
อ่ะหมดแล้วที่สุดท้ายแล้วค่ะรอบรอบสุดท้ายแล้วโอเค อ่ะโอเคกลับขึ้นมาเออ
เอ้ยเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะอันนี้
โอเคเจ็ดท่ามหัศจรรย์
ขึ้นมาค่ะ เจ็ดท่ามหัศจรรย์ อันนี้เราจะเหมาะกับการที่
เอ้ย สนุกดีนะคะอ่าค่ะ
สนุกไหมคะก็คือป้องกันอัลไซเมอร์ด้วย
ใช่
<laughs> ต้องต้องจำได้ได้คือ คือ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออผิดผิดถูกถูกก็ได้ยืดเนาะ
ลำดับ ก็ได้ยืดอ่านะคะโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมี ท่านอนอีกหน่อยหนึ่งไหมเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้จะเจ็ดท่ามหัศจรรย์ไปแล้วขอบคุณนะคะนามัสเตค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาลืม
<laughs>